โรงเรียนบัวเชดวิทยาได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ณ เลขที่ สี่ห้าเจ็ด หมู่ที่ สี่ บ้านหมื่นสัง ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
คณะผู้บริหารโรงเรียนบัวเชดวิทยาประกอบด้วย นางสาวกชพรชุมเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนั่นชาติสุขเหลือ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายชัชวาลมณีวัฒน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายชาญวิทย์ฉัตรทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงาน นางอัชราพรนาคเจือ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางศศินาปี๊บกลาง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางกิรณาแม่นผล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายณัฐิพงษ์ฟองนวล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบัวเชดวิทยา มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน นักเรียนมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน
วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบัวเชดวิทยามีคุณภาพมุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา วิชาการก้าวหน้า พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนจริยา พัฒนาชุมชน อัตลักษณ์นักเรียน ทักทาย ไหว้งาม เอกลักษณ์โรงเรียน บรรยากาศน่าเรียนรู้ โรงเรียนจัดหลักสูตรที่หลากหลายในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ หลักสูตรห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนเน้นกีฬา ห้องเรียนเน้นดนตรี ศิลปะนาฏศิลป์ ห้องเรียนเน้นคหกรรมและเกษตรกรรม ห้องเรียนเน้นอุตสาหกรรม และห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ตามแนวทางสสวท และสอวน ห้องเรียนสเต็ม ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประกอบด้วย หลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรศิลป์ภาษาญี่ปุ่น ศิลป์ภาษาจีน ศิลป์กีฬา ศิลป์ดนตรี ศิลปะนาฏศิลป์ ศิลป์อุตสาหกรรม คหกรรมเกษตร และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษเน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี ผลงานเชิงประจักษ์ของโรงเรียน รางวัล ไอ คิว เอ Award สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ อยู่ในระดับดีเยี่ยมทั้ง สาม มาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนศูนย์ความเป็นเลิศ โครงการความร่วมมือการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา ระหว่างประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับเหรียญทอง ผลงานเชิงประจักษ์ของครู รางวัลโอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล Smart Teacher รางวัล Best Practice การเรียนการสอนทางไกล รางวัล Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ งานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษาสุรินทร์ ผลงานเชิงประจักษ์ของนักเรียน นางสาวพนัชกรแม่นผล และนายอนันตชัยสืบมี ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนักเรียนเพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน นายอนันตชัยสืบมี ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ รางวัลวัฒนคุณาธร รางวัลนคราชนาคา รางวัลเชิดชูเกียรติ บุคคลผู้ทำประโยชน์ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และรางวัลมณีนพรัตน์ราชธานีศรีสยาม
รางวัลศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก รายการ ดังนี้ ชนะเลิศเหรียญทอง ยี่สิบห้า รายการ เหรียญทอง เจ็ดสิบเก้า รายการ เหรียญเงิน สิบห้า รายการ เหรียญทองแดง เจ็ด รายการ เข้าร่วม ห้า รายการ
จากรางวัลต่างๆ และผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ จากสมศ ในระดับดีเยี่ยมทั้ง สาม มาตรฐาน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเทของผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบัวเชดวิทยา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป